Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย
เฮ้ยโมเดลมีไม่มีขนนอกเหรออ๋อมี
นี่สวัสดีครับโอ้ยอืม
นิดเดียว หาง
เสียวว่า
เสี่ยว
สุดๆอ่ะ
คือรูปสวยมาก แต่ในเนี้ยเหมือนเด็กแว้นไงไม่รู้แว้นแก่
ก็สวยดี
เจ๊กแค่เปลี่ยนแว้นหรอ
คือเหมือนคู่กันในวันนี้มาก
ไม่ชอบอ่ะ ถ้าเกิดเป็นทรงช่างเขาว่าไปอย่าง
อ
ทรีงช่างคืออิวมาก
พวกเกย์หมีชอบทรงช่าง
ไม่คือไม่ชอบเลยเกลียดเนาะ
โทกราฟมาก
นี่ดู skill
ตอนหนุ่ม
นี่ดูรีคอร์
ไอ้พวกใส่ ไอ้พวกใส่ส่งเซอร์แล้วใส่หมวกกันน็อกก็ไม่ชอบ
อีกที
นี่มีปีกด้วยอ่ะ
อีกที นี่สวัสดีครับเธอสวัสดีครับที่พี่ปอดีน นี่
มีปีกออกมาสวยอ่ะ
โอ้ปีกสวยเนาะ
อืม อันนี้คือคุ้มนะอุ้ยนกก็สวยอีกาดูดิอีกาที่มันเกาะตามกำแพงอ่ะ
อุ้ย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  นี่ไงอีกา มันเป็นอีกาแบบว่าคริสตัล
จริง สวยอ่ะ
คือทั้งคุยกับแม่ทั้งเจอคาริต้า นี่คีสองตัว
โฟกัสเกมโฟกัสอะไร
ก่อนเจโก้รู้ไหมสัตว์เลี้ยงกายมันหาจากไหน
นี่ได้ได้เลือดฟรีจ้า
คือคิดดีๆนะคะคุณฟินไหวไหมเนี่ย
เลี้ยงกาย กายร่างดำหรือว่าร่างกระดาษ
ตาย สู้ใจไม่เป็นหรอ
ที่มันเกลียดใส่เพื่อนแล้วเพื่อนจะกลายเป็นสัตว์
คือน้อยอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่ไม่ใช่สายที่
น้อยอ่ะ ฟินน่ะ
อุ้ยเล่นไม่ได้อ่ะคือโหลดโหลดลบโหลดใหม่
เปิดมา เกือบกิน
บุ้มมุ้ยได้สองตัวคุ้มคุ้มจ้า
เมื่อกี้มันได้เสียแฟลชไหมโอ้
ไม่เสีย
ยังไม่ใช้ได้เลยเหรอ
อืม
ไม่ไม่ใช้เลย
รายการเสียอะไรยังเออ
อย่าง
ถ้าเกิดพี่ทำให้ไม่เสียแฟลช
อยู่นี่
ไม่เป็นไร
อีกจริงอยู่
อุ้ยคือ
มันก็อยู่นี่แหละ
ว้าว
ตอนแหลรู้อีละ
อุ้ย
อ่ะ
พี่มาแล้วพี่ช่วยอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรหนูตายอยู่แล้ว เอาให้ได้เลย
ทีนี้มาช่วยฉันยิงได้นะ
โอ้โห
แต่ไม่ต้องเอาคลิปนะ
คะคือ
อุ้ย
คือประมาทมากอันเนี้ย ไม่ได้
แฟนมาอยู่
ไม่สวย
วิสกินใหม่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เป๊ะแหง ร้อยห้าสิบเม็ดม่วงปะหรือว่าสองร้อย
สวย
ร้อยยี่ห้า
เป็นเมน
สวย
โอ้ร้อยยี่สิบห้าเหรอ
เอะ
ใช่
ไปแฮงเหมียวเมีย
คือ
ดันเล็ดกันไปเล่นแล้วเหรอใหญ่แค่เล็ด
โดน
มัน
อ๋อเป๊ะแหง
ฉันฟาร์มจน
ไม่แกต้องดึงไว้ข้างหน้า
อาวุธมัน
ไม่ออก
แกต้องเอาแถบไว้ข้างหน้าฉันก็จะกระชาก
รีเวกไปแล้วทีหนึ่ง
กำลังไป
ลา
เล่นแครี่เหมือนหนูเลยอะ
แบบไม่ออกขอโทษ
เล่นแครี่เหมือนหนูเลย
อึ้ง โอ้
แกวางแถบไว้ข้างหน้ามันเลยฉันจะกระชากข้างหน้าที่ฉันยืนอยู่อ่ะถ้าฉันอยู่ฝั่งซ้ายก็วางไว้ข้างหน้าฝั่งซ้าย
สวย
แล้วก็จะกระชาก
ชอบ เล่นบนสู้ไหวไหม
ไม่ไหวค่ะรีบมาเร็ว
แป๊บนึง
ใบอาจะไปแล้วนะมาข้างบนอ่ะ
อย่าเพิ่งด่าได้ไหม
เห็นว่าป้อมก็เปลี่ยนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
นะเป๊ะ
ให้
โอ้ยใจเย็นๆนะ
แหง
อีเวนต์ใหญ่ไงอะ
จิน
ๆฉันโดนกดคาป้อมมาห้านาทีแล้ว
คือด่าแรงมากด่าว่าอีเวเลยเหรอ
รัก
โทษนะแต่ว่านี่
ลองโดนล็อกสวย
อยู่เลนล่าง แป๊บนึงกำลังไปเลนล่าง
หนีไปหนีไปมันไม่มีแฟนหนีไปเลย
สวย
อืม
ไม่ต้องกลัวมานี่
ตีเร็วจัง
อีควาย
หลับ
นี่
คือแรงมากเลยอะ skill skill อะ
ไม่มันบวกกับเยโก้ด้วยไง ฉันมี ulti มันอยู่ไหนไบอาล่าสุดมัน skill ไปทางไหน ulti อ่ะ
ไม่คือมันมาเพราะว่า skill
ไม่ทราบ
ฉันกำลังไปกลางเผื่อโดนฉันรอยี่ฟินมาตอนนี้บวกได้นะฉันมี
ระหว่างรอโหลดเข้าไป
ulti ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยนี่มันเดินลงลงนี้หรือเปล่า
เข้าไปแอล ระหว่างรอโหลดเกม คนเยอะมากวันนี้
นี่โคตรเป๊ะ
เดี๋ยวไปช่วยโอกัน
ไม่ต้องยิงซิปตัวนี้ก็ได้นะปล่อยมันเข้ามา
อย่ามาแอคให้มากเดี๋ยวกูทุบ
ไม่รอดใครรู้อีควาย
ตายซะอีดอก จะรอดไหมล่ะ
เป็นควยอะไรมึงเป็นควยอะไรล่ะ
รักรัก
เห็นแล้วล่ะ
อย่ามาแอคให้มากอย่ามาแอคให้มากสัตว์
แป๊บนึงนะโอ้กำลัง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อุ้ยดึงให้สวยมากเลยอ่ะ
โอ้กำลังไป
รักรักคือรักคือรัก
ไม่อะไร
เฮ้ย
แก
ไปกินส้ม
คือแกแก
หนูกำลังไปพี่แจ๊คหนูกำลังไป
เห็นแล้วล่ะ
โอเค
มันแฟนแล้วรักอ่ะ
มันไม่เข้าไม่ได้เมื่อกี้
ไม่เป็นไร
ยืนยาวๆมาก
แอคนั่นแหละแกงแพงอีดอกถ้ามาต่อถังต่อถังก็ยิงไม่โดนเมื่อกี้กูเห็น
นี่เอาสี่เอาสี่อีรักเอาสี่ อุ้ย
ก็คิดมาแล้วค่ะ
คือเป๊ะเกินอันเนี้ย
น้องมาริโอมาริโอคิดมาแล้ว
นี่
โอ้ยอีควายเอ้ย
เออ เออเออ
นี่เป็นเลนบนมา
ไม่เป็นไรหรอก stack ฉันเยอะแล้ว stack ฉันได้สามร้อยหกสิบละ
โดดดองๆไปข้างข้างกูนั่นแหละ เวง
อะไร
ห้าสี่ห้าวิ
ไม่มีหรอก
รักโดน
แบงค์ป้อมเลยนะ
อุ๊ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มามาหาบน
มาบนโอเคบวกแม่งเลย
เลนบนใช่ไหม
มาหาฉันสิโอ๊ตไปไหนแล้ว
โดติดเปียโย
มันมีเฟียได้เหรอ
มี
รักแฟดหรือเปล่า
เฮ้อ
สวยอุ้ยแรงว่ะ
ไปอามันติมันติดเฟียรอบตัว
ใช่ มันมันมันถ้า
มันมีคนอยู่ในแอตตี้มันด้วยอีกคนหนึ่งอ่ะมันจะติดเฟียร์
โอ้โหแย่จัง
ไม่ใช่ทุกคนหนึ่งอะทุกคนอะ
ทุกคน
หรอฉันเห็นอยู่คนเดียวมันมันเองมันติดเฟียร์ปะ
เออทุกคน
สมมติว่ามันสมมติว่ามันเรากระจุกกันห้าคน
มันติดใครคาริต้าเหรอ
ถ้าโดนเคสลินอย่างเงี้ยมันพุ่งมา เคสลินอะจะไม่เป็นไรแต่คนอื่นรอบๆเคสลินอะติดเปียหมดเลย
อ่า
โอ้โหแย่จังเลยก็ไปเลย
ตาย มอบ
อืมโป้ง
มอบอีดอกมอบเลยยืนมอบ
หาย
เตะปะล่ะ
เป๊ะแห้ง
เฮ้ย
อติสิบวิ ถ้าล็อกโดนกูบอกเลยกูแฟดใส่แน่กูบอกเลยกูแฟดเข้าแน่
เฮ้ยโดนขโมยอีโอโดนโดนขโมย
กู
ระเบิด
เริ่ม
แฟดเอาแน่
กลับข้างล่างกลับ
อยู่ใกล้ๆอ่ะกูแฟดเอาแน่
ทำไมกูก็จะเหยียบทำไมล่ะ ลองมุมนี้ นั่นไง ต่อแหล
เออ
อีทำไมล่ะอีทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ
จะได้ไหมจะได้เรียกรีบให้ ไม่มีหลับก็คือ
แล้วมันตอแหลเสียใจฉันจะบอกให้ เล่นแบบว่ากูรู้อะ
เฮ้ยอะไรอ่ะตรงเนี้ย
ไม่คนอยู่
สโลนะ
นี้ดึง
ไม่อะ
ชิบหาย
เฮ้ยมันพุ่งไปทางนู้น แถบไว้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 สู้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 
เออ
สู้
โอ้ยคือ
รักรักก่อน รักก่อนจัดการมัน
ไปเลยไปเลย เสียแล้วผมใช่ไหมเสียให้ไปทำไม
สวย คลิปได้ชนไอ้รีบได้ชนสองครั้ง
อยู่นี่
โอ้ my god
อุ้ย
ควายอีควาย
อีดอกได้
คือ คือกูรู้เลยหน้าจออยู่ร้านค้าเมื่อกี้
เอออีดอก
เออ
คือไม่มองเหี้ยอะไรเลยอีรักอ่ะ
กูมันเป๊ะคนมันฉลาดฉลาดแบบกูน่ะ บนพี่กำลังรอพี่กำลังไปลาด
เดี๋ยวสู้
อุ้ย
ๆนี่
นี่
เฮียคือวุดวิดเสียวอีวะ
มันมาอีกแล้วอีคาริต้ามันขึ้นมาหาโออีกแล้ว
สบสบายอยู่แล้ว มันมันเดินช้ามันตีไม่ออก <laughs> มันตีไม่
นี่
หนีกูไป
ทุบ หนี
นี่
เรียกไม่ โคตรเมนเลย
โคตรแรง
อีดอกตีไว้ออก
<laughs> ไม่
เมนที่หาย
โอ้ย
นี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
่ กำลังไป
ตัวแม่วะ
โคตรจุกไง
สลีปห้าวิ ว้าว
เพราะว่าทำไม มาเออ
โอ้โหแฟดไม่ออก
สวยเลยสวยสวยสวยไม่เป็นไรทำดีแล้ว แต่เมื่อกี้น่าจะโดนตันมันก็โดนอะไร เดี๋ยวชนะนี่
นี่เดี๋ยวไว้ไว้ไว้
ถ้ามีอันตี
นี่
ถ้ามีอันตีช็อตนี้นะบอกเลยเมื่อกี้ถ้ามีอันตีอะสวยมากเลยอะ
ที่โดนไปแล้วโดน
แรงมากเลยอ่ะเมื่อกี้
โอ้พี่กำลัง
ไม่ได้ปรับคลิปเลย
โอ้จะเอามันไหม
เอา
พี่มียังไงค่ะ ไปไหน
เขาเตะไปไหน
เป็นมัน
เตะไปไหน
ไปไหนครับ
เพื่อนกำลังมาโอ้มีคนกำลังมา
เมื่อกี้โอน่าหลับเนอะ
ไปต้ากับ
เอามาลูกออกมาลูก
ผีไล่ตาม
อะไรอยู่
อย่ามันให้มันมากสัตว์
โอ้ยเหี้ย
ยิงบาลอน
อารอนบอลอน
โลแล้ว แต่เราก็ต้องเป็นลายต่อไป
ออกมา
ที่ยิงฟรีสัตว์
พี่จะฮิวเลือดเร็ว
อุ้ยไม่โดนอีดอกเฉียดไปนิดเดียว
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
คือพี่ต้องทำอะไร วิ่งไปหรอพี่จะตายแล้ว พี่ไป
ดันบนอยู่นะ
มาสัตว์มาเหี้ย
มานี่ไอ้เหี้ยกระเทย
กระเดิม
คิดว่ามึงจะหนีรอดไหมล่ะ สามสองหนึ่ง
ไม่รอด
ไอ้เหี้ย
รอด
มึงมาดิ
ไอ้เหี้ยค้างไอ้ซัด
เฮ้ย
มาดิ
ปีนี้เขาห้าวเลยเนี่ย
คือหาเรื่องหรอจินอะ
ตายอีรักตายอ้าวไม่ตายหรอ
ลองไม่ตาย
คือดีมากค่ะคุณฟิน กูรอด ไม่รอดละ
ไม่รอดแล้ว
รอด
นี้หลับหนึ่งแบบน่ารักน่ารัก
เหนื่อยอะไรวะ
เนิร์ดถังโดนถัง ตีมังกรอยู่เพิ่งเปิด
มันตีมัน
เราวิ่งไป โอ้ยคือแล้วกูเดินไปโดนทำไมเนี่ย
บอกเลย
ไม่มีสลีปอ่ะ
ผมจะกูหมดละ เดี๋ยวมันก็พุ่งใส่มาตามเลยเดี๋ยวมันก็พุ่งใส่เพราะว่ามัน
ว้าว
หรืออะไรเนี่ย
เดินทางแก๊งแทง ไม่ได้หนืดเนาะ
ไปเอามังกรบาลอนไหมล่ะ เว้ยไม่ต้องหรอกป่ามันจะตายแล้ว
ได้
แต่ป่าเราก็จะตายเหมือนกัน กูไม่มีแฟดไอ้เฮียเมื่อกี้กูว่าถ้ากูแฟดไปแบบหลบถังได้นะกูระเบิด ได้เริ่มมาหกร้อยหกสิบละโอเค มาเหอะ
โอ้ my god ก็ติดหนูห้าวิ
อื
ถูกแล้ว
ม
เอา
หนูไล่กินให้ละ
เฮ้ยขอโทษ
เออ
รีบปลุกมาก
ขอบคุณนะ ที่ช่วยชีวิตขอบคุณนะไบอาร์ที่ช่วยชีวิต
นี่ปลุกมากอันนี้คือต้องการอะไรหรือเปล่า
คือคุณฟินคะรีบปลุกมาก
คุณฟินคือต้องการจะรีบตื่นไปไหนคะคนตื่นทำ
จิมมี่จิมมี่
อุ้ยแรงนะเนี่ย
คุณฟินแล้วคุณฟินปลุกโดยการตีปกติ
ตีปกติ
มันเบามากคุณฟิน
เนี่ยได้บอลลอน
บาลอนไหวไหมคู่ค้าคุณฟินไหวค่ะไปค่ะตีค่ะ ตีนี้ก่อนค่ะจะได้เช็ควอร์ดด้วยค่ะคุณ
พี่ฟินไปไหนไปไหนคะพี่ฟิน ไปตีบอลเราสิคะ หนูกันให้ได้หนูกันให้ได้ไปเลยไปเลยหนูกันให้ได้หนูกันให้ได้
คือพี่ฟินไปค่ะไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเอลมาค่ะลูก ไปลูกพี่เช็ควอร์ดให้เรียบร้อย อะไร
ขอบคุณนะรักที่มาช่วยกัน
แค่นี้เนาะ คิดว่ามีแค่นี้จะลาได้หรอ
เนี่ย
จิน
แกก็ลองกดดู
ไม่คืออะไรอ่ะ
เอาไว้สุ่มพวกไอ้นี่หรือเปล่า
ว่าจะ
ดันต่อก็ได้ก็ได้นะ
มัน เออเนี่ยแกกดใช้สิ
ด้านบนให้อยู่
หืม
แกยังไม่มีเลยนะ
จินอะตายไปแล้วไม่มีตัว damage ระวังในพุ่มนะแถวนั้น
ไบอากำลังไปแล้ว
โอ้พี่ช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะพี่แฟดไปแล้วด้วย
เนี่ยเปิดให้หมดเถอะไอ้กล่องเมื่อกี้เก็บไว้ทำอะไร
ระวังตรงเนี้ยมุมเนี้ย เยโอโดนแน่นอน
ไบอาไป
ของอะไร
กล่องเมื่อกี้แกเก็บแกเก็บไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้มีหมดแล้ว
กล่องไอ้กล่องอ่ะอ๋อแกก็เปิดเอาไข่มาไง
เออ ช่วยเยโอที
เปิดเอาไข่มังกรทำไมอะ
มันมีสัตว์มัน มันมีเห็นไหมมังกรไอ้นั่นอ่ะไอ้มังกร
สวยมากสวยมากสวยมาก
พิเศษอ่ะอันแรกอ่ะ
เราค่อยเปิด
สวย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  ใบอาตายด้วย จะทำไมกูเลยอีเหี้ย ข่วย
ถ้าแกไม่อยากได้ของตำนานชิ้นไหนแกสุ่มใหม่ได้เลยจ้าแกคิดว่าแต่ไม่สวยอ่ะ
ช่วยตบเอง
ฟินระวังตัวด้วยนะ
จึ้งจึ้งเลย นี่ได้นี่ได้ แต่ไม่สวยอ่ะ
บนบนออกมาได้ก่อนนะลูกเดี๋ยวเอามังกรกัน
เอาข้างหลังนะ
มา
มันไปเอามังกร
ระวังไปอาอันติ
นาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
มานี่อีกินสัตว์ มึงด้วย
โอ้
มึงด้วยอีกตัวหนึ่งมึงสัตว์ มึงด้วย มึงจะไปไหนคะ มึงจะไปไหนคะ มึงจะไปไหนคะสัตว์
ไม่ได้ปล่อย
ระวังรักรักก็อยู่นะตรงนั้นอะ
ปินก็อยู่
อุ๊ย
ตายหนึ่ง
ไปเอาไปนะ
หลบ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 พี่เข้าเอง
มีสลิป
โอ้ย
โอ้ซาร่า ฮัลโหลฮัลโหลไม่เป็นไรละ
เอ้า มันติดประสานเมื่อกี้มันติดเราไม่ได้ก็
วิ่งไปเลยวิ่งต่อไปเลยพี่กำลังรอช่วยอยู่วิ่งไป
รอมันโอ ให้ให้เยโอดัน
มีสโลมีสโล
สโลว์เหมือนกัน
โอเลิศโอเลิศโอเอาอีกเอาอีก เก่งมาก
วิ่งไปเลย
ทำได้
เออเออนี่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 แหละนี่แหละ
วิ่งไปวิ่งอย่าอย่าเพิ่งสวนวิ่งไปก่อนเดี๋ยวให้ยายฟินมาตีวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
โอ้โอ้ บอลได้นะ
อย่ามั่นเอาบาลอนเลยบาลอนเลย บาลอนเลยยายฟินตีไหว ของชีเยอะ แป๊บนึงกูลืมไปกูต้องไปแทงสี่มายืนทำเหี้ยอะไรตรงนี้ ระวังนะในรูนี้เจ็บมากอย่ายืนในรู ไม่ต้องรอซาน่ามาจานนี้เกินไปรีบตีเลยรักจะมาลัด
ใช่เอาเลย
มาเลยมาเลยรีบตีเลย สวย กูกั้นใจมากเหี้ย
คือ
เออเมื่อกี้เกือบแล้วนะ
เมื่อกี้เล็งอยู่
เออ เมื่อกี้กลัว
แดกส้มไปแล้ว
เมม เมมปากอยู่เมื่อกี้
มังกร
ดันต่อ
ไม่มีสัญญาณ
มานี่มานี่มานี่
โอ้ยยัง
ไบอากด skill สามไปแล้ว
สัตว์
มามา มามารอตรงนี้เลย
มามามา
โอ้โห
แท็บ สวย
อยู่นี่อยู่นี่
อย่าเพชร ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนเพชรถ้าจะยิงต้องมีแฟด
โอ้ยมังกร
พี่โอไม่ตายพี่โอ
อย่าโอ้สู้แล้ว นี่
วันนึงเดี๋ยวไปเอามังกรต่อเอง
ไปต่อไปเออเดี๋ยวให้เยเพเยเยนี่จัดการมังกรนี่รอด
รอดเอ้ย รอดแล้ว
โอ้ตอนนี้สแต็กเท่าไหร่ละ
เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
ดันจะไปร้อยแล้ว
ป้า
ในเลือดฟรีโหแบบว่าเยอะมาก passive อะได้มาเก้าร้อยแล้วอะ คือแบบฉันเก็บ stack ฟรีมากเกมเนี้ยเยฟินเกิดละของแบบว่ายิงใครก็ตายอะเมื่อกี้ไบอาร์มันโดดใส่เยฟินเยฟินวาง trap ไปข้างหน้า แล้วมันก็แบบว่าเหมือน auto ธรรมดาแต่ว่ามันติด trap ตายเลยแบบว่าแรงสุดๆ
จบได้เลยนะเนี่ย
ก็จบเลยมันจะกล้าทำอะไรแกล่ะ
จริงเพราะเราแบบ
มันยิงแกเข้าด้วยเหรอ สักทีดิอ่ะสักทีสิอ่ะสักทีดิ
เทเลโฟนอะ
นี่หายไปเลย
มีเดียดาราแล้วก็เล่นสบาย
นี่ตุ๊ก
เลิศได้รีวิว skin แรกต่อไปเล่นรีนัตตะแกลส
เฮ้ยตั้งแต่แรก
เป๊ป